ทุกคนวันนี้พามาชมสะเดาค่ะ สะเดามันนะทุกคน กำลัง กำลังแตกดอกแตกยอดเลยนะนี่ออกยอด สะเดานี้อร่อยมากเลยนะทุกคน มีหลายต้นมากเลยเดี๋ยวพาชมนะ เจ้าของเก็บยอดไปเยอะแล้วนะทุกคนขายได้หลายบาทแล้วนะ อันตอนนี้ก็จะเป็นดอกเยอะหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเขาเก็บยอดไปนานแล้ว ชอบค่ะดอกสวย และลูกเขาก็สวยนะเวลาเป็นลูกมาก็เหมือนองุ่นนะทุกคนดู ชมความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน ธรรมชาติมากๆเลยเป็นดอกธรรมชาติเนาะ ดูดีๆก็จินตนาการเอาว่าเป็นซากุระแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> ยังมียอดให้กินอยู่นะทุกคนเห็นไหมยังมียอดอยู่ เป็นสะเดามันนะคะอันเนี้ยคือคุณหนูได้กินบ่อยแล้วนะ สะเดาอร่อยมากเลยนะทุกคนแล้วก็มีมีอีกอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวพาไปชมนะ นี่ทุกคนด้านนี้ก็มีเพื่อนๆเห็นไหมคะด้านหลังของคุณหนูนะเป็นสะเดานะคะสะเดามันนะทุกคนตอนนี้กำลัง ออกดอกนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเอ่อยอดเขาออกไปเยอะเนาะเจ้าของเขาเก็บไปหลายครั้งแล้วเนาะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะคะเป็นสวนเกษตรพอเพียงนะคะทุกคนมีสะเดาหลายต้นมีต้นมะม่วงนะคะเนาะมี หลายอย่างแล้วค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวให้ดูให้ดูฝั่งนี้นะเมื่อเมื่อตอนต้นคลิปเนาะให้ดูอีกฝั่งนึงนี่ก็จะเป็นอีกฝั่งนึงนะคะทุกคนมีต้นมะเขือพวงด้วยนะทุกคนมีอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็ออกลูกเยอะมากนะในป่านี้ก็จะมีมะม่วงนะคะมีฝรั่งนะ แล้วก็มีสะเดานะคะเป็นสะเดามันนะคะเพื่อนๆมีต้นผักหวาน แล้วก็เขาเรียกอะไรผักหนามนะทุกคน นั่นนะทุกคนที่อยู่ในกระถาง นะ อันนั้นเขาเรียกผักหนามนะทุกคนแล้วก็อันนั้นน่ะผักหวานนะคะ แล้วก็มีครอบครัวไก่นะคะเป็นไก่ป่านะคะทุกคนธรรมชาติมากๆเลยเนาะ นี่ค่ะก็จะมีหลายต้นเลยนะคะเนาะ ต้นนี้ไม่ไม่มียอดนะทุกคนต้นนี้จะเป็นดอกแล้วล่ะเนาะใกล้จะวายแล้วมั้ง เพราะว่าออกออกนานแล้วนะสะเดาออก ออกไปหลายวันแล้ว เก็บขายได้หลายรอบแล้วก็เลยเป็นดอกนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวพามาชมดอกอีกใกล้ๆนะ นี่เป็นไง มีเสียงไก่ด้วยนะเสียงไก่เป็นซาวแท็กให้เรานะคะทุกคน อ่าใครชอบธรรมชาติใครชอบดอกไม้นะคะ พามาชมดอกสะเดาค่ะทุกคน <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนแดดร้อนแล้วเนาะขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะขอบคุณที่มาชมสวนเกษตรพอเพียงด้วยกันนะคะสวนสะเดานะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะบ๊ายบายนะคะ